วันนี้อีกหนึ่งงานหมดไปแล้ว แล้วก็จัดตารางไม่เสร็จอีกแล้วอ่ะ ทั้งวันเลยยุ่งจัง วันนี้เราก็ทำบทบาทหน้าที่ของเราดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะ อย่าบังคับกัน ชอบไม่ชอบรักไม่รักบังคับกันไม่ได้จริงๆ แค่นี้แหละ ไปทำอย่างอื่นต่อ เรากลับบ้านไปเราก็ทำโบชัวร์ออกไปจากสมองฉัน โอ้ยตัดหญ้าแล้วดีมากเลยเห็นไหม เห็นทัศนียภาพของบ่อดีมาก ดูสิคะดอกไม้ขึ้นบานขึ้นดอก แล้วกุหลาบก็ออกดอกสวยมากๆ เห็นดอกตุ้มๆน้อยๆนี่มีบานด้วย ดีมากเลยอ่ะ ดูดีดีมาก แล้วดูมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้ <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ต้นไม้ฉันไม่กล้าเอามันเอา เนี่ยความจริงมันมีมะพร้าวทะเลทรายอยู่ตรง นี้นะ แต่เนี่ย มันโดนดินจมลงไปอ่ะฝนตก นี่มีอีก2ต้นที่ ตอนแรกมันแห้งแห้งไม่รู้ว่าจะโตเมื่อไหร่ ตอนนี้มันโตแล้วนี่ปรุงเห็นไหมมียอดอ่อนขึ้นมา นี่เขามาสัญญารอดอกนะ ปีนี้ยังไม่ออกดอกสักที แล้วก็อีกต้นหนึ่ง คือ นี่งอนไก่ หญ้ามันขึ้นเนี่ยเราต้องมาพยายามดึง ช่วงที่ฝนตกเราไม่ได้มาดึงเลย เพราะว่า เราออกมาไม่ได้เลยจ้ะ เคาะดิน นี่ มันอันหญ้ามันอยู่นอกนะ ส่วนไอ้พวกเนี้ยเนี่ยมันใกล้ไปเขาก็คงไอ้นี่ให้เราไม่ได้ อันเนี้ยมันหญ้ามันอยู่ในเนี้ยเราก็พยายามนะ เหมือนเราไปเด็ดตอนให้มันอะแล้วมันก็แบบโตดีขึ้นอะ อย่างไรเนี่ย รู้แล้วใช่ไหมว่าจะได้ย้ายบ้านกันแล้วเนี่ย งอกเงยสวยงามดีกันใหญ่เลย <sighs> ดีใจกับตัวเอง แล้วก็ดีใจกับลูกๆที่แข็งแรง คิดอยู่เนี่ยว่าจะเอากันไปยังไงดีเนาะ เข้าบ้านดีกว่า ยุงเยอะ ดูสิ ยุงลายกัดอีกแล้วเนี่ย เอี่ยมขึ้นไหม <coughs> ฝุ่นเนี่ยนะ กวาดถูทำความสะอาดบ้านแล้ว ไม่ค่อยจะได้อยู่บ้านข้างล่างก็เลยไม่ค่อยได้ ทำอะไรอยู่ที่เบื้องต้น เพราะตอนแรกมาปีกแมงเยอะเลย เอาประมาณนี้ก่อนข้างบนนี่ยังพอได้กวาดแทบทุกเช้าทุกเช้าอยู่แล้วเวลาหวีผมร่วงอะไรเงี้ย โอเค ยุงกัดแต่เมื่อกี้ที่ไปสวนไปเข้าไป หญ้า เป็นงี้ทุกทีเลย ลมพิษภูมิแพ้ขึ้น บวมเลยอะ หมดวันค่ะ นอน วันนี้มีแรงสวดมนต์สักหน่อยนะ ฝันดี